คนแรกที่เผชิญเรื่องน่าอัศจรรย์ได้แก่ หลวงปราโมทกระยานุกิจหรือมา ผู้มีหน้าที่แบ่งพระกยาหาร ไปเซ่นสรวงท่านท้าวหิรัญพนาสูรเป็นประจำแต่คุณหลวงมักจะลืมหน้าที่บ่อยๆลืมในวันใดวันนั้นจะมีเหตุประหลาด ถ้วยชามตกแตกอยู่เสมอ แต่คุณหลวงก็ยังลืมอยู่ร่ำไป เมื่อรัชกาลที่6ทรงได้ยิน เสียงถ้วยจานชามแตกโพลงเพลง ก็ทรงทราบทันทีว่าหลวงปราโมทลืมหน้าที่อีกแล้ว เลยมีเหตุประหนึ่ง ท่านท้าวหิรัญฮูมาทูลฟ้อง ก็ส่งกริ้ว รับสั่งให้ลดยศหลวงปราโมทลงเป็นขุน แม้กระนั้นขุนปราโมทก็ยังลืมทำหน้าที่อยู่เป็นนิจ คราวนี้ทรงให้ถอดออกจากบรรดาศักดิ์ กลับไปเป็นนายมาตามชื่อเดิม